สถานีรถไฟนครราชสีมาปัจจุบันนี้ครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้แห่งความทรงจำนะครับไว้เป็นประวัติศาสตร์ นะครับ นี่ข้ามมาอยู่ฝั่งเขาเรียกว่าชานชาลาที่สองนะครับ ชานชาลาที่สอง นะครับ ด้านโน้นก็จะเป็น หน่วย safety ความปลอดภัยฝั่งทางโน้นนะครับสำนักงานออฟฟิศเล็กๆรถไฟที่จะมาจอด เปลี่ยนโบกี้กันอะไรกันที่นี่นะครับหรือว่าชำรุด ต้องซ่อมเขาจะเรียกว่ามีกองช่างกลนะครับกองช่างกลที่อยู่ด้านหลังนู้นจะมีบ้านพักข้าราชการด้วย นะครับทั้งหมด เพื่อซ่อมรถไฟซ่อมโบโบกี้เขาเรียกโบกี้ฮะตู้เป็นตู้ๆนะครับ ก็จะซ่อมไปอะไรไป เนี่ยผู้โดยสารคนจริงนะกำลังจะเดินทางไปนะครับรอรถเข้านะครับ จะไปได้สองสายอีสานนะครับ สาย จากกรุงเทพมาก็จะไปสายโคราช ขอน โคราชขอนแก่น หนองคายนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็โคราชอุบลก็จะผ่านบุรีรัมย์ผ่าน สุรินทร์นะครับ คนละเส้นทางกันนะครับ แยกซ้ายแยกขวาแยกกันตรงที่ชุมทางจิระนี่แหละครับ วิ่งไปเลยนู่นก็แยกกันละมันจะเป็นสองเลนแล้วนะครับด้านนู้นนะครับจาก จากสถานีจิระ มันจะเป็นสองสองสองรางแล้วนะครับรถสองรางจะวิ่งรางใครรางมันเลยครับตอนนี้จะไปแยกกันตรงนั้นแหละครับตอนนี้ แต่จาก อ่าอะไรนะมาบกระเบามาถึงสถานี นครราชสีมาเนี่ยรางคู่นี่ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็เตรียมเตรียมอัปเดตสถานีนครราชสีมาตรงนี้แหละ เพื่อที่จะรองรับรื้อถอนแล้วกันนะครับรื้อถอนอวสานสถานี รถไฟนครราชสีมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีครับที่เปิดทำการใช้มา อาคารนี้ก็สร้างเสร็จ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับใช้การมาก็ นานแล้วนะครับสมัยก่อนก็ใช้รถจักรไอน้ำ นะครับ มาตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะครับ มาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จมาเปิดเองเลยนะครับ ท่านเสด็จมาเปิดเองเลย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตั้งแต่ เข้าประจำการมาก็รถจักรไอน้ำ โฟร์วีลเลอร์ พัชเชียน พี สาม รุ่น สิบเอ็ด สิบหก สองห้าสามศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งสอง เข้าประจำการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ เป็น ใช้ทางขนาดกลาง หนึ่ง จุดสี่สามห้า เมตรนะครับ ก็ใช้มานานแล้วนะครับ เป็น รถจักรไอ้น้ำผลิตจากเยอรมนีนะครับ สถานี แห่งความทรงจำสถานีรถไฟ นครราชสีมาครับ